สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมีประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในกลุ่มของวอลเลย์บอลนะครับ ในรายการอาเซียนกรังปรีที่นครราชสีมานะครับ โดยฟอร์มการเล่นของทีมที่จะพูดถึงก็คือทีมเวียดนามนะครับ ต้องบอกว่าพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มมาฝึกซ้อมที่ประเทศไทย ในช่วงเตรียมทีมที่จะไปแข่ง AVC ครับที่ฟิลิปปินส์นะครับ และก็พัฒนาการที่บอกก็คือเรื่องของการเคลื่อนตัว เรื่องของลูกเสิร์ฟ เรื่องของการรับเสิร์ฟ เรื่องของลูกสูตรนะครับ และประเด็นที่จะพูดถึงวันนี้คือเรื่องของลูกสูตรของเวียดนามนะครับ ที่ละม้ายคล้ายคลึงกับทีมชาติไทยมาก โดยที่เวียดนามนะครับ ผลงาน 2 นัดล่าสุดในอาเซียนกรังปรี นัดแรกชนะอินโดนะครับ 3-0 นัดที่ 2 ชนะฟิลิปปินส์อีก 3-0 นะครับ สกอร์ไม่ต้องพูดถึงครับ ขาดกระจุยเลยครับ เห็นลูกสูตรของเวียดนามนะครับ ที่ทำได้ดีและก็ได้ผลด้วยนะครับ แต่ก็ยังมีบางลูกที่ยังต้องไปปรับนะครับ ยังจังหวะยังไม่ได้ก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูนปรับแต่งนิดนึงทำความเข้าใจกัน ส่วนจุดเด่นของเวียดนามนะครับ ก็คือเรื่องของความสูงแน่นอนแหละ และก็เรื่องบล็อกของเวียดนามทำได้ดีนะครับ บล็อกได้หลายลูกเลยและก็สิ่งที่เวียดนามกำลังปรับก็คือเรื่องของการรับลูกแรกนะครับ ถ้าเปิดลูกแรกมาได้เซตเตอร์นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าเปิดมาได้เข้าจุดเซตเตอร์ จ่ายได้หลากหลายเลยนะครับ แล้วผู้เล่นเวียดนามสูงใหญ่ทั้งนั้น เล่นได้ทุกลูกไหลหลังบอลสั้นนะครับ หรือว่าหัวเสา 3 เมตรได้หมดเลยนะครับ แล้วผู้เล่นเวียดนามสามารถทำได้ดี ขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือขาดความเฉียบคมนะครับ ได้ฝึกอีกหน่อยนะครับ รับรองครับว่าสูสีกับไทยแน่นอน ก็จะได้มาแข่งกับไทยในวันที่ 11 กันยายน 2565 นะครับ เวลา 18 นาฬิกา โดยที่กระแสดราม่านะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของบอลสูตรเหล่านี้แหละครับว่าเป็นอย่างไร คนไทยมองอย่างไรบ้างครับกับฟอร์มของเวียดนามนะครับ ความคิดเห็นแรกครับบอกว่าก็เขาพยายามชนะไทย ดูตัวอย่างไทยศึกษาการเล่นและทำตาม เคยอ่านหนังสือเล่มไหนจะไม่ได้บอกว่าการพัฒนาที่ง่ายและเร็วที่สุดคือการก๊อปปี้ทำตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะดีตามเอง พอดีแล้วค่อยพัฒนาขยายเพิ่มเติม ของเราเองก็ยังคิดเลยว่าประเทศไทยน่าจะดูการเล่นของทีมอื่นๆแล้วมาปรับใช้ หรือไม่ก็ไปดูการเล่นแบบทีมชายทีมใหญ่ๆ เอาให้เหนือกว่าทีมอื่นๆเลย เห็นถัดมาก็บอกว่ากระบวนการแบบนี้เรียกว่า C&D นะครับ หรือเรียกว่า Copy and Development นะครับ ก็ทำตามแล้วก็พัฒนานะครับ ความคิดเห็นถัดมาครับ ไทยเราก็พัฒนาความเหนียวขึ้นมาเยอะนะครับ ดูจาก VNL ที่ผ่านมา ถึงจะยังไม่ถึงขั้นระดับญี่ปุ่น แต่ก็ทำให้ผู้บรรยายต่างประเทศชื่นชมละกัน อันนี้ก็เป็นการชื่นชมไทยนะครับ ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่า เวียดนามเขาก็พัฒนาขึ้นตามลำดับนะแต่ยังทื่อๆอยู่เก่งอยู่ 2-3 คนเป็นฟอร์มที่กำลังพัฒนาจริงๆนะครับของเวียดนามผู้เล่นหลายๆคนกำลังมีพัฒนาการที่ดีนะครับ ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่าขนาดยุโรปอเมริกาก็ยังเริ่มเอาบอลสูตรของเราไปใช้เหมือนกันครับคนต่อมาก็บอกว่าอิตาลีใช้ใน VNL กรรมการยังเอ่ยว่านึกว่าไทยแลนด์มาเล่นเองและอีกความคิดเห็นก็มาสนับสนุนกันครับบอกว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนผู้บรรยายจะบอกว่าเป็นไทยสไตล์มั้งความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่ามันก็ปกติเหมือนที่เราพยายามพัฒนาให้ชนะจีนญี่ปุ่นเหมือนกันใครหยุดพัฒนาก็โดนตบร่วงส่วนความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่าวอลเลย์บอลเอเชียควรโจมตีแบบนี้ครับเพราะตัวเราเล็กกว่าฝรั่งใช้ความเร็วเข้าสู้ ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่าบอลแทรกของเวียดนามก็ทำได้ดีด้วยนะความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่าก็พัฒนาให้ทั่วถึงทั่วถึงจะได้สนุกความคิดเห็นถัดมาก็มาสนับสนุนนะครับบอกว่าใช่ครับกีฬาต้องสูสีดูดีกองเชียร์ม่วนซื่นโฮเซลแพ้ชนะเป็นธรรมดาหรือว่าปกติดีเนาะส่วนความคิดเห็นถัดไปนะครับพูดถึงทีมชาติไทยด้วยนะครับบอกว่าเวียดนามเล่นดีนะสไตล์ไทยแลนด์เลยล่ะเราต้องหาวิธีดัดหลังนะเราทำได้ความคิดเห็นถัดมาก็สนับสนุนความคิดเห็นเมื่อกี้นะครับบอกว่าไทยต้องพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการแข่งขันในระดับประเทศณขณะนี้มีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับไล่ตั้งแต่ระดับสโมสรลงไปเลยซึ่งถ้าเด็กคนไหนถ้าจะมีแววนะครับคนแรกที่จะปั้นคือระดับสโมสรนะครับที่จะปั้นขึ้นมาและถ้าเกิดมีแววนะครับทีมชาติไทยสตาฟโค้ชแมวมองน่าจะผลักดันมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่แน่นอนแต่ต้องรอการเจียระไนจากสโมสรก่อนนะครับความคิดเห็นถัดไปนะครับมองถึงเรื่องของเวียดนามมาเก็บตัวที่ไทยนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันว่าเมื่อก่อนไทยเราก็ไปเก็บตัวที่จีนญี่ปุ่นอยู่นะซึ่งแต่ก่อนนะครับไทยก็ต้องก๊อปปี้จีนก๊อปปี้ญี่ปุ่นนะครับ เพื่อที่จะมาพัฒนาเป็นสไตล์ไทยแลนด์อย่างที่บอกไว้นะครับ และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะครับที่นำมาหยิบยกพูดคุยกัน ก็ขอให้มองในแนวสร้างสรรค์และก็มองในแนวที่จะพัฒนาต่อยอดนักกีฬาทีมชาติไทยต่อไปนะครับเป็นการติเพื่อก่อบางความคิดเห็นอาจจะไม่ถูกหูไม่เข้าหูบ้างความคิดเห็นอาจจะสอดคล้องกับเราบ้างนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ขอให้อยู่ในกรอบให้อยู่ในดุลพินิจของแต่ละคนแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมครับวันที่ 11 กันยายน 2565 พบกับ แมตช์สำคัญนะครับรับรองว่าสนามแตกแน่นอนเวียดนามพบกับทีมชาติไทยนะครับรองนะครับว่าสนุกเร้าใจแน่นอนนะครับทั้ง2ทีมเล่นเต็มที่แน่เรื่องของศักดิ์ศรีค้ำคออยู่คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ